ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่เป็นธรรมะที่ยืดยาวต่อไปที่ฟังแล้วหลายกัน 84,000 ขันธ์รวมเข้าที่ใจนั่น เห็นไหม รวมเข้าที่ใจตรงนั้นความศรัทธาจะมีศรัทธาในหลักคำสอนถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ 84,000 ขันธ์รวมแล้วก็คือใจเป็นความศรัทธานะก็ลงตรงนั้น นั่นมรรคผลนิพพานก็เดินธรรมะ8ศีลสมาธิปัญญาจะเป็นศีล217ข้อหรือว่าข้อวัดปฏิบัติต่างๆรวมแล้วก็รวมลงที่ใจนั่นเห็นไหมล่ะ นั่นน่ะพระไตรปิฎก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 ได้บอกว่าที่เก็บที่ตะกร้าหรือว่าที่อะไรที่ใส่หลักธรรมสอนพุทธเจ้าที่เรียกว่าไตรปิฎกพระไตรปิฎกก็รวมที่ใจนั่นมันก็ลงตรงนั้น นั่นความศรัทธาต่างๆลงที่ใจไม่ต้องไปแปลอะไรมาก ถ้าแปลอะไรมากมันเป็นบ้ากันนั่นก็มันแปลมากกันแปลหาอยู่หากินนั่นเป็นอย่างนั้นแหละไปแปลอะไรก็บอกก็ห้ามแล้วก็ทำตามนั่นน่ะ นี่มันจึงถือจึงต้องไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบออะไรกันนั่น ที่เราพูดนี้เราพูดเพื่อความสามัคคีเราไม่ได้พูดเพื่อให้แตกแยกสามัคคี พอพูดขึ้นในความสามัคคีเรื่องศีลเพื่อเป็นความสามัคคีก็แหวกเข้ามาก็แสดงว่ามันพากันแตกแยกสามัคคีกันไปตั้งหลายปีแล้วนั่นดังที่นั่นดังที่เห็นนั่น ที่เรานี่พูดเราไม่ได้นอกธรรมนอกวินัยที่ไหน นั่นผู้มีใจเป็นธรรม นั่นสมควรที่จะพิจารณาแต่ตองมันสมบูรณ์บริบูรณ์ว่านี่ถูกต้องดีงาม สมควรที่จะรวมกลุ่มกันที่ไอ้พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยมาทำลายศาสนาที่นั่นมันเป็นอย่างนั้น ที่เราไม่ไปจับมาจับจ้วงบุคคลครูบาอาจารย์ใดๆนะที่เราพูดนี่เราพูดเพื่อความสามัคคี นี่หลักคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างนี้นี่สามัคคีสามัคคีสามัคคีที่ไหนก็คือที่ใจตรงนั้น ศีล227ข้อพิจารณาแต่ต้องดูความเคารพแล้วก็มอบไปเลยอย่าว่าแต่227ข้อพันข้อหมื่นข้อนู่นน่ะ นั่นก็มอบมอบมอบนี่มอบที่ใจตรงนั้น นั่นมรรคผลนิพพานก็รวมที่ใจที่ใจที่ใจตรงนั้น ไม่ใช่ว่ามีการปล่อยทิ้งสลัดทิ้ง ที่เป็นหลักคำสอนที่เลิศที่ประเสริฐของพระพุทธเจ้านั่นเป็นอย่างนั้นเราต้องรวมกันด้วยความเคารพ ไปไหนมาไหนก็ไม่ใช่ว่าจะเอาเกียร์ท่าทางของเปรตของผีมาใช้ แล้วเมื่อวานนี้ก็เห็นพระอยู่เมื่อวานนี้นะ <laughs> เดินโซซัดโซเทออกจากร้านค้า ก็ดูอยู่ วิพากษ์วิจารณ์กันในรถว่า แกนี่เมาพญานาคหรือว่าแกไม่สบาย เป๋ไปข้างหนึ่งมันเป๋นี่มันเป๋ได้หลายอย่างนะ มันเป๋นี่มันเป๋แบบที่บอกว่ามันเป็นด้วยธรรมชาติของการของขันธ์ที่มันไม่สบาย แกก็ออกมาจากร้านยาอยู่แต่ว่ามันเป๋ด้วยเหตุอะไรแกก็ต้องมาเอามือมาพยุงรถแกไว้เดินโซซัดโซเท หมอหนึ่งว่าเป๋ด้วยพญานาคแน่นอนว่าหนึ่งเป๋ด้วย <laughs> นั่นแหละวิพากษ์วิจารณ์ไป มันจะเป๋ได้อะไรมันเรื่องของการเรื่องของมันนี่ของเราเป๋หรืออย่างนั่นเป๋ออกจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเป๋ซ้ายเป๋ขวาหรืออย่างให้มันตรงต่อพระนิพพานนั่นตรงต่อในการสร้างคุณงามความดีนั่นหรือว่าจากทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีก็มันรวมตรงที่ใจตรงนั้นนะให้มันดิ่งไปเลยอย่าไปแวกซ้ายแวกขวาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้นะเปรตผีมันคิดนะ ที่เราพูดนี้เราไม่ได้ว่าประมาทจากช่วงบุคคลอะไร หรือเราลูกศิษย์ลูกหาหรือบาสุติกาใดๆเพราะเราไปอยู่ในเพราะเราไปเห็นนรกมาแล้ว เรื่องของเรื่องกันเราพูดให้ฟังเราไม่ได้พูดให้เชื่อแต่เราพูดความจริง มีแต่พวกนี่ไอ้พวกทำลายศาสนามันจมกันอยู่นั่นเพราะในพระสูตรก็มีนี่ ใช่ไหมล่ะที่เป็นเปรตนี่อยู่ในหน้าผากาศที่ว่าอะไรล่ะตัวเป็นหมูบ้างหัวเป็นมนุษย์บ้างหัวเป็นหมูบ้างกายเป็นมนุษย์บ้าง นั่นหรือว่าหัวเป็นมนุษย์บ้างไอ้เป็น อะไรล่ะตัวเป็นงูบ้างก็เต็มอยู่นั่นน่ะเปรตนั่นน่ะ เห็นไหมล่ะบางทีก็ เห็นว่าพวกกลายเห็นในพระสูตรนั่นน่ะ โน่นตัวยาวนั่นน่ะเป็นพระนั่นน่ะ ไฟไหม้พระเหลืองร้องโอดโออยู่กับพวกนี้แหละ เราก็เห็นไหมล่ะนี่เราก็เห็นกันอยู่นี่แหละนั่นเป็นอย่างนั้นแหละไม่ใช่ว่าเราเอาอะไรเรื่องของลามกจกกระเปรตที่จะมาประมาทจากจ้วงหมู่คณะที่เราไม่มีนี่เราพูดตามความสัตย์ความจริงตอนนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบออะไรกันใช่ไหมล่ะ นั่นแหละความสัตย์ความจริงอะไรแล้วก็ออกมาออกมาออกมาก่อนที่เราจะตายนี่ นั่นแหละพจนานุกรมของหลวงปู่น้อยญาณวโรก็พูดอยู่เรื่อยๆนี่ นั่นเราจะทำดีจนถึงวันเราสิ้นลม นั่นหรือว่าเราจะไม่ทำชั่วอีกตลอดอนันตกาลนั่นมันเป็นอย่างนั้นนะเห็นไหมล่ะเราก็เห็นอยู่นั่นนะ ไปหลอกเบื้องสูงอีกต่างหาก นั่นเห็นไหมล่ะ เราก็เห็นอยู่นั่นน่ะพวกพระเรานี่มันเรียวๆตามๆไหมล่ะ ผู้ดีก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญพระแม่ครูอาจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐหมู่คณะผู้เลิศผู้ประเสริฐที่อยู่ในธรรมในวินัยนั่นพระแม่ครูอาจารย์ที่เลิศที่ประเสริฐที่พระองค์เป็นประมุขของ คณะสงฆ์ก็คือพระองค์สังฆราชนั่นเห็นไหมล่ะ แล้วด้านไหนล่ะที่พวกเราก็เห็นกันอยู่นั่นน่ะไม่ใช่ว่าเรานี่ประมาทจับจ้องหมู่คณะหรืออะไร เห็นไหมล่ะไป หลอกลวงเบื้องสูงไปแอบอ้างเบื้องสูงหาอยู่หากิน เห็นไหมล่ะมีเงินเท่าไหร่เลย400-500 ล้านฝังดินก็มีทั้งทองคำเห็นไหมล่ะหลั่งไหลไปกราบไปไหว้หลั่งไหลไปกราบไปไหว้เพราะอะไรกันเพราะเงินอย่างเดียว เพราะความเสื่อมตัวนั้นเงิน แล้วก็อาหาร นี่แหละเรื่องของเรื่องมันนะพี่นาดูเอาเนี่ยจะว่าหลวงปู่นี่ประมาทจับจ้วงบุคคลอีกเนี่ย เห็นไหมล่ะเราก็เห็นกันอยู่นั่น พอจับได้ไล่ท่านไปก็ยอมรับสารภาพก็ต้องสึกขาลาเพศไป นี่เสื่อมไหมล่ะ มันเสื่อมมันก็เสื่อมถึงพวกเราที่เป็นพระ ดีเป็นสมณะที่เลิศที่ประเสริฐเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เลิศที่ประเสริฐที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐเสื่อมเสียถึงพระองค์อังสังฆราชเสื่อมเสียถึงพวกเราที่เป็นชาวพุทธทุกคนนะ เห็นไหมล่ะว่าเรื่องเขาดีเรื่องของเขาชั่วก็เรื่องของเขาไปยุ่งเขาทำไมมันไม่ได้ยุ่งแต่นี้บ้านของเรา ลูกคิดไหมล่ะ บ้านของเราเขาเผาบ้านเรานี่อยู่ได้เลยถ้าพวกเธอนี่คิดว่าเขาเผาบ้านเราอยู่อย่างสบายก็ลองไงนั่งอยู่ให้เขาเผาบ้านดูที่จะเป็นยังไงความรู้สึก นั่นวันนี้จึงเป็นวันมหามงคล วันที่เราเตรียมตัวกันมานาน หลายสัปดาห์อยู่นั่นว่าเอาจุดวันไหนว่างที่เราจะไปสำนักแม่ชีแก้วเสียงล้ำแม่ชีแยงพร้อมทั้งคณะที่เป็นเหล่าแม่ชีที่ผู้ปฏิบัติธรรมที่มากราบเราเป็นครูเป็นบา สมัยก่อนนี้ก็เราก็ไปตามปฏิภาษาเรานั่นแหละเพราะเราจะเข้าป่าเข้าเขาอยู่เนี่ยพอเราเคารพแม่ชีแก้วเราไปตามหาชีว่าประวัติแม่ชีแก้วเสียงล้ำ ไม่ได้ ที่สำนักแม่ชีแก้วเสียงล่ำก็ไม่มีไม่ได้ก็โน่นกับท่านพระอาจารย์ภูนศรีที่วัดเขาหลมโน่นที่โน่นที่ทางลงอะไรล่ะภักดีชุมพลโน่นนั่นได้มาเล่มหนึ่งโอ้เราดีใจ นั่นแหละอยากให้พวกนี้นี่พวกที่ปฏิบัติธรรมอยู่วัดป่าห้วยดินนี่ได้เห็นได้รู้ได้เห็นว่านี่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใจมันเคารพแล้วนะ มันไม่มีใครหรอกที่จะประพฤติปฏิบัติชั่วชั่วเร็วๆซ้ำๆที่จะประมาทหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ว่าพระเถรเณรชีอุบาสกา หรือจมตรงนั้นจมที่ไหนก็จมที่ในโลกที่เราไปเห็นตั้งแต่ที่ไปฆราวาสนั่น ช่วงที่เรา จำพรรษาอยู่ภูเมงนี่เราฝันว่า ก็ฝันไปอีกแล้วฝันว่าได้ไปเที่ยวนรกอีกไปเที่ยวสวรรค์อีก เดี๋ยวตอนฆราวาสนี่เราพูดความเป็นจริงเลยอ่ะเพราะเราไปจริงฆราวาสนี่เราขอเข้ามาบวช เราไม่ได้พูดให้เชื่อนะเราพูดให้ฟังแต่เราพูดความจริง นั่นเรื่องของเรื่องมันนั่นแหละสัจจะความจริง ธรรมะของพระเจ้านรกมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมโลกมีจริง นั่น เมืองปณิพานมีจริง แล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนี่มันเต็มโลกเต็มตรงฉันด้วยการประมาทหลักธรรมหลักวินัยนี่มันก็ไปจมตรงนั้นแหละ ราชการจะมากขนาดไหนมันซื้อได้ไหมล่ะซื้อกลับได้ไหมล่ะ นั่น เอาเงินจ้างไปนะเอาเงินจ้างไม่ให้ไปนรกได้ไหมล่ะ นั่นได้สินบนได้ไหมล่ะไม่มีทางสินบนได้ในปัจจุบันที่เป็นมนุษย์แต่ไม่มีสินบนในโลกทิพย์ตอนนั้น นั่นทิพย์ที่เป็นสุคติและทิพย์ที่เป็นทุกขติเกิดขึ้นด้วยบุญ เห็นมาหมดตั้งแต่ไปฆราวาสนู่นน่ะภาวนามันถึงที่ จนเราไม่สามารถอยู่ทางฆราวาสเจ้าโยมได้ก็เรื่องนี้แหละ โอ้เขาบรรพชานี่ไม่ต้องไปพูดถึงหรอก เอาจริงเอาจังที่ต้องสรุปสลายปางตายนั้นมาตัวในป่าในเขารูปเดียวก็เพื่อจริงอะไรล่ะเอาก็เพื่ออะไรเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อผลก็ทำอยู่ทุกวันนี้ ก็ทำตามศีลสมาธิปัญญา อย่างนั้นเห็นหมู่เห็นกันนะเห็นครูบาอาจารย์ ประมาทหลักธรรมหลักวินัยนั่นแหละมันก็กระเทือนใจ นี่ทางเดินอยู่นี่ เราเป็นบุตรของพระพุทธเจ้านะ เราจะไปทำลายพ่อได้ยังไงอ่ะ เราจะเอาอะไรมาสอนโลกสอนสงสารเขาอ่ะ สอนให้เขาเป็นคนดีเอ้เราเป็นคนดีไหมล่ะ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนนะ เราจะสอนคนอื่นเราต้องเป็นคนดีซะก่อนดีแบบไหนดีตามหลักคำสอน ไม่ใช่ว่าดีตามความคิดที่ทิฏฐิมานะของตัวเอง นั่นดีตามหลักคำสอนเหมือนคุณเมธีแก้วเสียงลำ เห็นไหมล่ะตอนแรกก็ดีตามทิฏฐิมานะตัวเองว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะภาวนาเก่งที่รู้เห็นนั่นรู้เห็นนี่ แต่ไม่รู้เห็นใจของตัวเองที่คุณแม่ชีแก้วแม่เรานั่น ไปซัดไปที่ไปซัดไปซัดมาก็ไปท้าทายคนนั้นท้าทายคนนี้ที่ นั่นตาบอดก็ซัดเอาที่แต่ที่เป็นนักปราชญ์ไปที่อื่นจะมาที่นี่เห็นไหมล่ะ นั่นอยู่ที่ถ้ำนกแอ่นนั่น เห็นไหม เป็นไงล่ะ ไม่จะแก้อย่างเราก็วิ่งร้องไห้ลงมาจากถ้ำนกแอ่นที่ชันๆนั่นแหละที่เราเห็นนั่นแหละ มันนี่ไม่พิจารณาไตร่ตรองตัวเองดูอีทิฏฐิอีหาอีบ้าอีซาตานก็ด่าตัวเองเห็นไหมล่ะ มึงมีทิฏฐิมันก็ซัดกันอยู่อย่างนั้น จน โน่นเกือบรุ่งสางโอ้ยเบื่อหน่ายเลยวะ วางทุกสิ่งทุกอย่างจะนอนแล้วปังเห็นไหมล่ะโคตรในพิชา แต่แค่ ขาดครึ่งเลยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ อำนาจอะไรก็อำนาจศีลสมาธิปัญญาศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินั่นเราทำบุญกับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแบบนี้เราจึงได้บุญมากได้อานิสงส์มากไม่ได้เรียกว่าเป็นหญิงเป็นชาย นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะเห็นไหมล่ะในสมัยพุทธกาลนั่นน่ะ เห็นไหมล่ะได้ว่าพระนางวิสาขานี่เป็นอะไรเป็นพระโสดาบัน เป็นพระนั้นน่ะ ผู้หญิงคนเดียวเป็นพระโสดาบันเราไปทำบุญกับพระนางวิสาขาก็ได้บุญมากได้อานิสงส์มากนั่นคืออริยบุคคลชั้นต้นโสดาบัน ในทุกวันนี้นี่จะเอาอะไรล่ะเป็นเครื่องวัดจะเอาโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนี่เลยเป็นเครื่องวัด นี่ นั่นทำไมจึงไม่เอาหลักธรรมหลักวินัยเป็นเครื่องวัด